สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกข้าวณแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานต่างๆกราบบังคมทูลผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารอบปีที่ผ่านมาได้แก่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีมีการดำเนินกิจกรรม2กิจกรรม คือการปลูกข้าวพันธุ์กข78วิธีหว่านน้ำตมเก็บเกี่ยวและปรับปรุงสภาพเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ผลผลิต 3,417 กิโลกรัมมอบให้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 1,417 กิโลกรัมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก 1,000 กิโลกรัมเพื่อกระจายให้เกษตรกรและมอบให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก 1,000 กิโลกรัมเพื่อดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวกข87ในพื้นที่นาแปลงใหญ่จังหวัดนครนายกกิจกรรมที่ 2 คือการปลูกข้าวโพดหวานเป็นพืชหลังนา กรมชลประทานติดตั้งระบบโทรมาตรในพื้นที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 14 แห่งและระบบโทรมาตรของอ่างเก็บน้ำทรายทองอ่างเก็บน้ำห้วยปรือและอ่างเก็บน้ำคลองโบดเชื่อมโยงเครือข่ายผ่านระบบ GPRS 3G แสดงผลทางเว็บไซต์ และเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องอื่นๆ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 ทำให้ทราบปริมาณน้ำฝนและระดับเก็บกักช่วยบริหารจัดการน้ำร่วมกับหน่วยงานและกลุ่มผู้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเก็บผลผลิตได้แล้วเช่นทุเรียนเงาะลองกองและมังคุดมีผลผลิตที่เก็บได้ปีแรกคือมะม่วงเบาและจำปาดะ ปีนี้ปลูกต้นทุเรียนที่ได้รับพระราชทานเพิ่ม1ต้นสายพันธุ์นกหยิบรวมถึงสายพันธุ์อื่นๆที่ได้รับมอบมาอีกจำนวนหนึ่งและปลูกต้นจันเทศที่กรมวิชาการเกษตรมอบให้อีก10ต้น ชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริทดลองปลูกผักยกแคร่อีกทั้งจะนำฟางจากการเกษตรมาใช้ทำไก่อบฟางรวมถึงนำฟางทับซ้อนกับมูลวัวลอยในน้ำช่วยเพิ่มแพลงก์ต้อนเป็นอาหารปลา โอกาสนี้ทรงปลูกข้าวพันธุ์กข97ร่วมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆและนักเรียนนายร้อยใช้วิธีหว่านน้ำตมคาดว่าจะให้ผลผลิตเฉลี่ย737กิโลกรัมต่อไร่โดยข้าวพันธุ์กข97เป็นข้าวเจ้านุ่มกลิ่นหอมปลูกได้ในฤดูนาปีและนาปรังมีอายุเก็บเกี่ยวสั้นประมาณ106วัน ทั้งนี้โครงการแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาพิจารณาหาพื้นที่ว่างเปล่ามาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนำร่องให้ประชาชนได้เห็นและดำเนินการตามหลักพออยู่พอกิน ต่อมาปี 2542 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำริให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามีส่วนร่วมดำเนินงานปลูกพืชผักและทำการเกษตรอื่นๆเพื่อให้รู้เข้าใจใช้เครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตรเป็นปัจจุบันมีศูนย์สาธิตเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ถูกต้องและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงความรู้ตามแนวพระราชดำริที่ยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกราบบังคมทูลเรื่องการปลูกมะพร้าวกะทิพันธุ์แท้กวก.สุราษฎร์ธานี1ใช้เวลาปรับปรุงพันธุ์นานถึง27ปี ลักษณะเด่นคือให้ผลผลิตมากเป็นมะพร้าวกะทิแท้ทุกลูกปัจจุบันอยู่ระหว่างการขยายผลสร้างแปลงแม่พันธุ์ ด้านกรมการข้าวส่งเสริมให้เกษตรกรใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าวแทนการเผาฟางและตอซังข้าวลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 เพิ่มอินทรียวัตถุและธาตุอาหารช่วยปรับปรุงโครงสร้าง และความอุดมสมบูรณ์ของดินและช่วยพัฒนาระบบการเตรียมดินในการผลิตข้าวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กรมพัฒนาที่ดินใช้เทคโนโลยีการเกษตรช่วยปรับปรุงแปลงสาธิตเตรียมปลูกข้าวพันธุ์กข97ใช้น้ำหมักชีวภาพพด2พด15พด14ลดการใช้สารเคมีปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 5,000 ตัวเพื่อผลิตพ่อแม่พันธุ์ใช้ชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่สาธิตให้เกษตรกรและประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้สร้างจิตสำนึกฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและขยายผลไปสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไป องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดภูเก็ตพังงาและกระบี่จำนวน 10 โครงการหลัก 324 โครงการย่อยซึ่งดำเนินการในพื้นที่ 167 หมู่บ้านและ 72 โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาภายใต้บทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 ช่วงบ่ายองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะที่ได้รับการยอมรับจากครุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและรับฟังการบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ซึ่งใช้ชุมชนเป็นห้องเรียนคู่ขนานเพื่อสร้างครูนักปฏิบัติเพื่อชุมชนท้องถิ่นแบบมืออาชีพรวมทั้งได้เยี่ยมชมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในประเด็นศิลปกรรมสร้างสรรค์อาชีพสู่ท้องถิ่นและสังคมที่มุ่งเน้นการดำเนินการตามหลักสูตรบูรณาการกับสถานประกอบการ และการเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกของจังหวัดภูเก็ต องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมจาริกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ที่พักสงฆ์พระธรรมจาริกปางแกบ้านปางแกตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้ขอความอนุเคราะห์จากกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยช่วยดำเนินการออกแบบอาคารและควบคุมการก่อสร้างอาคารทรงไทยล้านนาประยุกต์2ชั้นเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเนื่องจากอาสมที่พักสงฆ์พระธรรมจาริกปางแก่ยังขาดแคลนศาลาสำหรับปฏิบัติธรรมทั้งนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ประกอบศาสนกิจทางพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางจิตใจของประชาชนตลอดจนเป็นสถานที่หารือร่วมกันในการป้องกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชน นับตั้งแต่ปี 2508 ถึงปัจจุบัน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร และวัดศรีโสดาพระอารามหลวง จัดส่งพระภิกษุสามเณรไปปฏิบัติศาสนกิจ เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎร และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เพื่อให้ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่ราบสูง ได้นำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และเกิดความสงบสุขแก่ชุมชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ